คุณผู้ชายครับ หยุดเชื่อว่าเหงื่อทำให้ตัวเหม็น ความจริงคือ มีแบคทีเรียชนิดหนึ่งบนผิวคุณกำลังกินเหงื่อ แล้วปล่อยของเสียออกมาเป็นกลิ่นตัว สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by Mr. MDX ครับ Mr. MDX ครับ ช่วยไขคำตอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยครับ เหงื่อของเราโดยเฉพาะจากต่อมเอโพไครน์ที่อยู่ใต้วงแขน จริง ๆ แล้วมันไม่มีกลิ่นนะครับ แต่มันเป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์ชั้นดีให้กับแบคทีเรียที่อยู่บนผิวเรา โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ชื่อว่า Staphylococcus hominis Staphylococcus hominis แบคทีเรียตัวนี้คือตัวการหลักเลยแหละครับ ใช่ครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยยอร์กในอังกฤษค้นพบเลยว่า แบคทีเรียชนิดนี้มีเอนไซม์สร้างกลิ่นตัวชนิดพิเศษ ที่จะย่อยสลายโปรตีนกับไขมันในเหงื่อของเรา แล้วปล่อยสารประกอบซัลเฟอร์ที่เรียกว่าไทโอแอลกอฮอล์ออกมา ซึ่งสารตัวนี้แหละครับ ที่เป็นต้นตอของกลิ่นฉุนที่เราไม่ต้องการ ที่น่าทึ่งคือเอนไซม์นี้มีมานานกว่า 60 ล้านปีแล้วครับ
โห เป็นเรื่องระดับวิวัฒนาการเลยนะครับ แล้วเรื่องเสื้อออกกำลังกายล่ะครับทำไมผ้าโพลีเอสเตอร์ถึงเหม็นง่ายกว่าผ้าคอตตอนมากครับ
คำถามดีมากครับ เพราะมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของเส้นใยโดยตรง ผ้าโพลีเอสเตอร์มีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำแต่ชอบน้ำมัน มันเลยผลักเหงื่อที่เป็นน้ำออกไป แต่จะดูดซับไขมันซึ่งเป็นอาหารแบคทีเรียไว้ แถมยังเป็นบ้านชั้นดีให้กับแบคทีเรียอีกกลุ่มที่ชื่อว่าไมโครคอคคัสเจริญเติบโต ซึ่งเป็นตัวสร้างกลิ่นบนเสื้อผ้าโดยเฉพาะเลยครับ ส่วนผ้าคอตตอนจะดูดซับความชื้นได้ดีกว่าทำให้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะกับแบคทีเรียกลุ่มนี้
ชัดเจนเลยครับ งั้น Mr. MDX พอจะมีคำแนะนำในการจัดการปัญหากลิ่นแบบครบวงจรไหมครับ
ได้เลยครับ จำง่ายๆ 3 ข้อ 1. จัดการที่ต้นตอ แทนที่จะแค่กลบกลิ่น ให้เลือกผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียบนผิว 2. เลือกผ้าให้ถูก โดยเฉพาะตอนออกกำลังกาย ให้เลือกผ้าฝ้ายหรือเส้นใยธรรมชาติ เพื่อลดการสะสมของกลิ่น และ 3. อย่าลืมกลิ่นปาก กลิ่นปากก็เกิดจากแบคทีเรียเหมือนกัน การใช้ที่ขูดลิ้นทุกวันจะช่วยลดแบคทีเรียได้ดีกว่าการแปรงลิ้นด้วยแปรงสีฟันธรรมดา มีงานวิจัยรองรับชัดเจนครับ ทำ3ข้อนี้ได้ ภาพลักษณ์ของคุณจะดูดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลตัวเองให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยครับ วันนี้ผมและ Mr. MDX ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับ1คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ